เอ้ย yo what's up สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Channel BBQ Gamer แห่งนี้นะครับ และแน่นอนครับตอนนี้เราอยู่กันในเกมโมบ้า ที่กำลังเป็นกระแสกำลังมาแรงในขณะนี้เลยนะฮะ นั่นก็คือ LOL Wild Rift ครับผมสำหรับเกม LOL Wild Rift นะครับณปัจจุบันก็อยู่ในขั้นตอนการ closed beta ครั้งที่2นะครับเป็นการเปิด test ระบบนั่นเองนะครับก่อนที่จะเปิดตัวจริงนะฮะโดยเกม LOL Wild Rift นะครับเป็นเกมที่ได้รับการพัฒนาจากเวอร์ชัน PC นะครับให้มาลงในมือถือนะครับรูปแบบที่เปลี่ยนไปนะครับก็จะมีทั้งการควบคุมการตีป้อมนะครับระยะเวลาในการเล่นเกมแต่ละแมตช์นะครับเพื่อให้สอดคล้องกับอุปกรณ์มือถือนั่นเองนะฮะจะให้ไปเล่นเกมนึงเนี่ยครึ่งชั่วโมงเหมือนใน PC มันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่ามือถือมันมีข้อจำกัดใช่ไหมฮะมันมีแบตเตอรี่ถ้าเกิดเล่นเยอะใช้เวลานานขนาดนั้นเนี่ยจะทำให้เราเล่นเกมได้ไม่ต่อเนื่องนะครับเล่นแป๊บนึงก็ต้องไปชาร์จและอะไรประมาณนี้นะครับโดยตอนนี้นะครับที่อยู่ในขั้นตอนการ closed beta ครั้งที่2เนี่ยผมคิดว่าระบบเขาน่าจะพัฒนาได้เกือบ 100% แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีข่าวดีมาแล้วครับผม สาวกเกม LOL Wild Rift บนมือถือเนี่ยน่าจะถูกใจกันนะครับ เพราะว่าทาง Riot นะครับได้ประกาศออกมาแล้วว่าจะเปิด Open Beta หรือว่าเปิดให้ทุกคนเนี่ยได้เล่นกันในวันที่ 27 ตุลานี้นะครับผม โดยจะมีภูมิภาค Southeast Asia นะครับ ญี่ปุ่นและก็เกาหลีใต้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าประเทศไทยอยู่ในนั้นด้วยครับผมพวกเราใครที่รอกันขอเสียงหน่อยครับ เฮ้ จะโอเวอร์ไปไหนวะเนี่ย <laughs> แน่นอนนะครับ คนที่รอคอยนะฮะ คนที่ไม่ได้เล่น Alpha Test หรือว่า Closed Beta เนี่ย คงจะถูกใจสิ่งนี้กันอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าหากถูกใจที่ Riot กำลังจะเปิดเกมให้เล่นในเร็วๆนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจช่องผมแล้วก็ Subscribe ช่องผมกันไว้ด้วยนะครับ แอบขายของกันหน่อยนะฮะแค่นั้นไม่พอครับ Riot ก็จะยังทำการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้เปิดให้เล่นได้หลายๆประเทศในโซนเอเชียในสิ้นปีนี้นะครับ และก็ในช่วงปีหน้าในฤดูกาลใบไม้ผลิเนี่ยก็จะเปิดให้เล่นสำหรับในโซนอเมริกาพวกนู้นนะครับ เอาเป็นว่าอีกประมาณ 10 วันนะครับ 27 นี้เราได้เล่นกันอย่างแน่นอน แล้วก็จะขยายต่อไปเรื่อยๆให้ทั่วโลกนะครับก็ขอดีใจกับทุกๆคนที่รอคอยเกมนี้กันมานานแสนนานแรมปีกันเลยนะครับ รวมทั้งตัวผมเองด้วย อุตส่าห์ลงทะเบียนไว้ตั้งแต่เกม ออกมาเปิดให้เราลงทะเบียนน่ะตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะแต่ว่าเพิ่งมาได้เล่น closed beta ในปีนี้นะครับ ปลายปีแล้วด้วยนะ ในเรื่องความคิดเห็นส่วนตัวของผมที่มีต่อเกม LOL Wild Rift นะครับ ผมคิดว่าระบบเกมนี้นะครับทำขึ้นมาได้แบบว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮีโร่เอ่ยเอฟเฟกต์การใช้ skill เอฟเฟกต์ตัวละครแอนิเมชันตัวละครต่างๆเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับ สมกับการรอคอยและก็สมกับเป็นฝีมือของทางค่าย Riot ด้วยเช่นกันนะครับ ผมคิดว่าถ้าเกม LOL Wild Rift เนี่ยเปิดตัวขึ้นมาครั้งนี้นะครับ เปิดให้เล่น Open Beta ขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็อาจจะทำให้สะเทือนวงการ MOBA ของมือถือเลยก็ว่าได้นะครับ LOL Wild Rift เนี่ยก็จะเป็นการแบ่งตลาดเกม MOBA นะครับให้เข้ามาใครที่รักเกมนี้ก็จะเข้ามาเล่นเกมนี้ใครที่รักเกมอื่นก็จะเล่นเกมอื่น น่าจะไม่มีการแย่งฐานลูกค้ากันแน่นอนครับผม อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าใครชอบเกมไหนก็ให้เลือกเล่นเกมที่เราชอบแล้วกันนะครับ จะได้เล่นอย่างมีความสุขนะครับผม หากใครที่ได้ฟังข่าวดีแบบนี้กันแล้วนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถลงคอมเมนต์นะครับ เขียนความคิดเห็นข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมคนหนึ่งแหละที่แบบว่าโอ้โห มันคุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆ ถึงแม้ว่าจะเปิด closed beta ครั้งที่ 2 เนี่ยผมได้มีโอกาสเล่นแล้ว แต่ก็ยังไม่ค่อยได้เข้าไปเล่นสักเท่าไหร่นะคะเนื่องจากว่ามีงานประจำที่ต้องทำอยู่ด้วยนะครับ ก็เลยเวลาว่างนี่มันก็อาจจะมีน้อยลงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วนะครับสำหรับใครที่ถูกใจกับการที่จะเปิด Open Beta ของเกม LOL Wild Rift หากถูกใจ Riot กันแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมถูกใจช่องผม BBQ Gamer ด้วยนะครับ โอกาสต่อไปถ้ามีข่าวสารดีๆ หรือว่ามีเทคนิคการเล่นอะไรเนี่ย ผมก็จะเอามาอัพให้ทุกคนได้รับชมกันที่ช่องแห่งนี้เลยนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็พูดกันมาเยอะแล้วเดี๋ยวผมต้องขอตัวไปเล่นก่อนนะครับ ไปฝึกเกม LOL เนี่ยให้มีทักษะให้มากขึ้นกว่านี้หน่อยนะฮะ เพื่อที่เวลาเปิด Open Beta มาจริงๆแล้วเนี่ยฝีมือผมจะได้ เทพกว่าใครนั่นเองครับผมฝันมาเนี่ย คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เล่นเนี่ยก็ขอให้อดทนรอกันต่อไปนะครับ อีกนิดเดียวครับ อีกไม่กี่วันเราก็จะได้เล่นเกมตอน Open Beta จริงๆกันแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ขอให้มีความสุขทุกคนครับผม บ๊ายบาย คัด